ผม Jackpot เกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะไปตรวจโควิดนะครับ อี พี สองนะครับวันนี้ เอาละครับ โรงพยาบาลก็จะเล็กนิดหน่อยนะครับ เฮ้ย ลืมเอาเงิน ชึบ พอจะเอาเงินไปสิบห้าบาทนะครับ เฮ้ย ยี่สิบห้าดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาทำอะไรครับ
มาตรวจโควิดครับ
ได้ครับ อยากขึ้นมาครับเป็นไงครับ ครับเป็นนะครับ
ครับ
คนไข้ติดโควิดนะครับผม
ครับ
ครับผม เอ่อหมอจะให้ยาไปกินนะครับ
ครับ
นี่ครับผม
กี่บาทครับ
เอ่อสิบห้าบาทครับผม
แต่พอเอามายี่สิบห้านะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อืม ผมได้ยามาสามยานะครับ วันที่หนึ่งผมกินไปแล้ว โอ้ สภาพแวดล้อมดูสว่างขึ้นนะครับ ผมจะเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ โล่นี้ก็ใส่เลยโล่ ก็ใส่ชุดเกราะ นะครับ เอาพวกแล้วก็เอาไฟแช็กเป็ดตกปลาแล้วก็ ที่ตัดขนแกะ ใส่เลย อืม เป็ดตกปลาจึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับได้แล้ว ลาลาลา วันนี้ผมจะไปเดินเล่นนะครับ ผมเห็นรังผึ้งด้วย ผมจะไปดูรังผึ้งครับ เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้นะครับรอให้มันออกมา แดด กัน เนี่ย ชิ นี่นะครับน้องผึ้ง ยิงใส่รังผึ้งนะครับนี่ สักสองดอก ทีนี้ผมจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ จะค่ำแล้ว อืม อุ้ย ใครอ่ะ
ฉันคือโจรจะปล้นแก จะ
โจรอีกแล้วสัป สัปดาห์ก่อนก็มาปล้นอีกโอ้ยมีโจรแถวแถวนี้เยอะจัง ออกไป
ฉันได้เงินแกแล้วไปก่อนละ
อ้าว นะผมจะไปเอาเงินคืน ชิบ เออซอมบี้ยิง โอ้ไม่นะ ซอมบี้ โอ้ย ตะรุย นี่นี่นี่ ไงเจ้านี่ โอ้ย ตุบ เข้าบ้านก่อนนะครับเข้าบ้านก่อน ผมเข้าบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมา เอาเงินจากโจรนะครับ มีดินอยู่ในบ้านผมเราจะใช้ดินนี้อุดประตู ชึบ นี่อุดประตู ผมนอนก่อนนะครับ เมื่อตื่นมาอีกที เช้าแล้ว ทีนี้ก็กินยาที่หมอบอกนะครับ อ่า ก็ไปหาล่าสัตว์กินก่อนนะครับ เฮ้ย ตกปลากินดีกว่านะครับ ล่าล่าล่าโอ้ เอาแมงมุม โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้
ฆ่าแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก
พักไว้ก่อนเถอะ
ผมขอจบ อี พี สองไว้แค่นี้นะครับ
ผมขอจบ อี พี สองของเกมนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ